สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน แสงดาวพามาหาปลาเด้อมื้อนี้ พามาหาปลาสิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศหนองหาปลาพี่น้องเอ๋ย ปลานิล อันนี้บ่อบ่อปลาเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะนกอะยืนสับลาบอยู่นกเป็ด นี่สิลมๆจักหน่อย เบิ่งอันอันข้าวหม้อแค่แม่นเพิ่นใส่กุ้งเด้อพี่น้อง ตุ่มใส่กุ้ง อยู่เลาะสารคามพี่น้องอยู่บ้านหนอง อยู่ใกล้ๆสารคามนะคะ อยู่อันหมอใหม่บ่แม่นนั่นบ่แม่นอันสารคาม อยู่ใกล้ๆหมอใหม่พี่น้อง วิทยาลัยนี่แหละจ้ะ ใส่ดาง ใส่ดาง ตึกแห ตึกสอนย้อนแหไปซั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มาหาปลา <coughs> รถใหญ่มา ปลาตื้นขนาดนั้น มีหอยบ่อ้วน เอามึงงมหาหยังกัน <laughs> พุ่นนกเป็ดอะนกเป็ดก็บ่ย้านคนเด้อพี่น้องพุ่นฝากคนไปนั่น ดำๆอึมซึมอยู่นั่น นกเป็ดอันนี้เพิ่นอนุรักษ์ เพิ่นเอามาปล่อยไอ้ อันบึงกันทละเนาะพี่น้องเนาะ นกเป็ด จักโตละหลายหลายโตอยู่เดะหลายหมื่นห้าหรือว่าแสนห้าโตนี่แหละ สัตว์อนุรักษ์ เพิ่นมาหาปลาพี่น้อง หาอยู่หากิน
ไม่มีเลย ว่าถุงมือไหม
น้ำบ่เพียงขาเข่าดอกพี่น้องน้ำตื้นตื้น ปลาหลายหลายเดะ คนหาซุมื้อซุมื้อ เพิ่นหาทุกวันทุกวันเด้พี่น้องหาปลานี่ เพิ่นบ่แพงนะคะ เป็นหนอง พุ่นนก อันพุ่น อันนั้นแม่นนก อัน นกเป็ดดำดำเลี้ยวไปนกเป็ดเด้พี่น้อง อันนี้เป็นกลางด่าง อันนี้ผู้เพิ่นนั่นตึกแห พู้นผู้หนึ่งอยู่หนองพู้นตึกแหคือกัน หาปลาหาปลา โอ้ คุณนกบินออกจากกัน สงสัยจะทำรังอยู่ในต้นธูป บินพุบพุบหากินเนาะพี่น้อง นกกับคนก็บ่แตกต่างกัน บรรยากาศหนองหาปลา ไอ้น้อยๆเล่นน้ำแล้ว แต่ว่าเบิ่งตอนสุดท้ายว่าสิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตุ่มกุ้ง เพิ่นใส่กุ้งเด้อพี่น้อง อันเป็น เป็นจุกเป็นจุกอยู่เพิ่นใส่กุ้งเด้อพี่น้อง อันนั้นเพิ่นยกสะดุ้งพี่น้องนั่น ฝากคน ฝากผู้นี้ไปเพิ่นยกสะดุ้ง ยกสะดุ้ง บรรยากาศ หนองที่มาหาปลาบ้านหนองพี่น้อง บ้านหนอง ไอ้ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยนี่แหละ เนี่ย มอใหม่นี่แหละพี่น้อง น้ำบ่ น้ำบ่ลึกนะคะ น้ำบ่ลึก โอ้ย สะออนนกเป็ดพี่น้องเอ้ย หลายคัก นกเป็ดเยอะมากนั่น ถ้าภาพจับได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นกเป็ด ย้านคนบินเนาะ อันนี้ก็ลงใหม่ ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเราเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ พู้นละตอนได้ปลาแล้วสิมา อั่น อัปเดตให้ดูใหม่ รีวิวให้ดูใหม่ปลาเนาะพี่น้อง คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟ